เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมผลงานนะครับกำลังจะเสร็จตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเทสระบบไฟฟ้าและประปานะครับ คือบ้านหลังนี้ผมรับ รับทั้งค่าของค่าแรงไฟฟ้าและประปาครับ ตอนนี้ก็ กำลังเทสระบบ ทั้งทั้งหลัง แล้วก็รอตู้ เอ็ม ดี บี มาติดตั้ง ก็จะจ่ายไฟจริงเข้าบ้าน แล้วก็เทสระบบของจริงอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้ถ้าใครมีงานหรืออะไร แบบล้นมือ สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ ระบบไฟฟ้าและประปา ท่อ พี วี ซี ท่อ อี เอ็ม ที ท่อ พี พี อาร์ อะไรได้หมดเลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ หลังนี้ก็ไม่แพง ราคาปกติมาตรฐานทั่วไป แต่งานที่นี่ค่อนข้างค่อนข้างจะ เน้นอยู่ครับ เขาเจ้าของบ้านเขาเน้นอยู่ เจ้าของบ้านละเอียดมาก แต่ก็กำลังจะเสร็จไปได้ด้วยดีแล้วครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะว่างๆอยู่ ใครมีงานก็เรียกใช้ได้เลยนะครับ ยินดี เทสระบบ เอ่อ ไฟสนาม เอ้ย ไฟ ลงจอดรถ เมื่อวานฟันหลอ วันนี้ฟันไม่หลอแล้ว ซ่อมฟันมาเรียบร้อย ติดพึบพับไปหมดเลย แต่ก็ ยังไม่ได้เทสระบบเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็คือเดินผ่านไฟติด เดินผ่านไปแล้ว เดินผ่านเข้ามาไฟติด เดินผ่านออกไปไฟดับ ยังไม่ได้ test ระบบ ของเซ็นเซอร์ แต่ test วงจรของโคมไฟแล้ว สามวงจร ผ่านทั้งหมด เดี๋ยวจะลองดูทีละวงจร อันนี้คือ วงจรผ่านเซ็นเซอร์ เมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหว วิ่งผ่านเซ็นเซอร์ ไฟพวกนี้ก็จะติด ส่วนดวงที่ไม่ติด นั่นก็คือเป็นระบบ manual เปิดปิดด้วยสวิตช์ แล้วก็จะมีวงจรของ <coughs> ไฟติดตลอดคืน ซึ่งจะเปิดไว้ทั้งคืน ประมาณสองดวง ตอนนี้ก็ไล่เช็ควงจรก็โอเคทั้งหมดแล้ว ทางเดินรกหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาหน้างานค่ะ วันนี้มาหน้างานกับแฟนนะคะ เราทำบ้านหลังนี้มาจะเข้าสามปีแล้ว ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเทสระบบไฟฟ้าอยู่นะคะ ซึ่งเราก็มาทุกวันค่ะ เพราะว่างานใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือเทสระบบไฟฟ้า แล้วก็ประปา แล้วก็เหลือเทสน้ำค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านละเอียดมาก เสร็จออกมาแล้วสวยค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ